คลิปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการปรึกษาเพื่อเสริมอำนาจผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงแนวสตรีนิยมนะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่อวยพรเนี่ยช่วยให้ความเข้าใจกับเราหน่อยว่าไอ้การปรึกษาเพื่อเสริมอำนาจผู้ถูกกระทำความรุนแรงแนวสตรีนิยมเนี่ย ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะ แนวคิดที่เป็นพื้นฐานของการปรึกษาแนวเนี้ยมันคือยังไง แล้วก็เทคนิควิธีการในการให้การปรึกษาเป็นลักษณะเฉพาะของแนวนี้มันคือยังไงค่ะ
การปรึกษาแนวนี้เป็นคลื่นของการพัฒนาจิตวิทยาคลื่นล่าสุดของอเมริกา แล้วมันถูก รวบรวมนะคะ ให้เป็นรูปแบบโดยนักเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิสตรี
อืม
ตั้งแต่นักวิชาการคนทำงานในระบบสาธารณสุข ตั้งแต่นักเคลื่อนไหวในสังคมนะคะ มารวบรวมนะหลักสูตรแนวคิดตรงนี้เนี่ยประมาณ 40 กว่าปี พี่เนี่ยทำงานเรื่องความเป็นธรรมทางเพศมานาน โดยเอาแนวคิดเรื่องความเข้าใจเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศ แล้วเราเห็นว่าตัวเองก็ประสบและผู้หญิงหลายคนหลายประเทศเนี่ยประสบกับความแรงทางเพศ หรือความไม่เป็นธรรมทางเพศ เราก็ทำเรื่องสตรีนิยมมานาน การสร้างผู้นำการทำงานแบบทีมแนวใหม่แนวอำนาจร่วมอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญได้เจอกับดร.แคทเธอรีน นอร์สไวตี้เป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็มา ทำงานในแนวเดียวกัน เพราะเรามีฐานคิดเรื่องสตรีนิยมนะคะ
อืม
และเผอิญอีกอันนึงเราก็เป็นคนสนใจธรรมะแนวพุทธนะที่เอามารับใช้ความทุกข์ของสังคม
อืม
ทีนี้ฐานคิดของกลุ่มเนี่ยเขาก็พัฒนาจากจิตวิทยารุ่นก่อนๆนะ ไม่ใช่อยู่มันก็โผล่มา
ค่ะ
อย่างเช่น คลื่นลูกที่ 4 ของอเมริกา มันก็เริ่มเห็นว่าอัตลักษณ์ของคนเนี่ย
อืม
ทำให้เขาถูกใช้ความรุนแรง
ค่ะ
เช่นทางเพศ ทางสีผิว หรือเป็นคนที่ข้ามเพศ หรือเป็นคนอพยพ อัตลักษณ์ชายขอบเนี่ยมันถูกระบบในสังคมปิดกั้นโอกาสทางสิทธิเสรีภาพ และมันเอื้อให้คนที่มีแหล่งอำนาจมากกว่าเนี่ยทำร้ายเขา กลุ่มเนี้ยก็ขยับมาพูดเรื่องว่า ฐานแรกของความไม่เป็นธรรมก็คือต้องเข้าใจเรื่องระบบเพศชายเป็นใหญ่ ที่มันสร้างความไม่เป็นธรรมต่อเด็กหญิง
อืม
ผู้หญิงคนข้ามเพศและคนรักเพศเดียวกัน เราเห็นสังคมทั่วโลกเป็นแบบนี้ พวกเราถึงโฟกัสเรื่องฐานเพศคือความแรงในชีวิตคู่
อืม
เรื่องการถูกคุกคาม เรื่องการถูกลวนลาม หรือการข่มขืนทางเพศ
อืม
หรือทำกับกลุ่มผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อม แนวคิดที่เป็นฐานของกลุ่มทำงานเรื่องความเป็นธรรมในสังคมทั่วโลก รวมถึงสิทธิความเป็นธรรมของคนเรื่องเพศเนี่ยหนึ่งเราต้องอำนาจมาวิเคราะห์ ว่ามาจากอำนาจที่ไม่เท่ากัน และอำนาจที่สังคมครอบครัววัฒนธรรมประเพณีระบบต่างๆเอื้อเนี่ยก็จะเป็นให้อำนาจผู้ชายรักต่างเพศหรือคนรวยมีการศึกษาสูงหรือคนที่มีแรงงานอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นฐานแรกก็คือต้องเอาเรื่องอำนาจมาจับทันทีไม่งั้นคุณจะเห็นเป็นพฤติกรรมส่วนตัวแล้วปรับพฤติกรรมสอนตัวแล้วเอาไม้ไก่เกลี่ยต่อไปเนี่ยเวลาผัวคุณพูดคุณก็ใจเย็นฟังเขาหน่อยสิเงี้ย ซึ่งไม่เข้าใจเรื่องอำนาจทางเพศเพราะถ้าผัวเขาหล่อหลอมด้วยอำนาจชายใหญ่ไม่มีทางฟังเมียใช่ไหมคะเพราะเขารู้สึกว่าถ้าฟังเมียแปลว่ากลัวเมียไง เพราะฉะนั้นอันแรกก็คือเรื่องเพศแต่หลังจากนั้นเนี่ยคลื่นจิตวิทยาของกลุ่มนี้พี่ชอบมาก เพราะว่าเขาบอกเพศไม่ใช่แหล่งอำนาจเดียว ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่เจอและผู้หญิงหลายคนเนี่ยเจอเรื่องชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยอีกที่เป็นชาวม้งคนมุสลิมคนอีสานเนี่ยเขาจะถูกดูถูกจากระบบบริการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องเพศเนี่ยต้องเข้าใจอัตลักษณ์ความเป็นชายขอบ มันก็เป็นปัญหาจากเรื่องอำนาจนั่นแหละว่าคนที่มีอัตลักษณ์ชายขอบหลายๆอันเนี่ยเขาจะเจอการกดขี่ว่าพร้อมๆกันซ้อนกันหลายอัน คนที่ คิดเรื่องทฤษฎีฐานคิดเหล่านี้และทำงานแนวนี้ต้องเห็นโครงสร้างสังคม ที่ไม่เป็นธรรมซึ่งมากไปกว่าเรื่องเพศก็เรื่องชนชั้นนะเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องการเมืองเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเรื่องศาสนาเรื่องชาติพันธุ์ความไม่เป็นธรรมหลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นแปลว่า1เรื่องอำนาจ2เรื่องระบบเพศที่ไม่เป็นธรรมอันที่3ต้องเห็นโครงสร้างความไม่เป็นธรรมด้านอื่นเพราะคนไม่ได้เจอความเป็นธรรมด้านเดียวหรือเรื่องเดียว และอันที่4มันมีความเชื่อมาจากฐานมนุษยนิยมที่เขาพัฒนามาว่ามันต้องเชื่อว่าคนมีศักยภาพ ไม่งั้นเขาจะรอดชีวิตยังไงในบ้านที่ใช้ความรุนแรงในระบบสังคมที่ไม่เป็นธรรมเพราะนั้นพอเราเชื่อแบบนี้เราจะไม่สอนเราจะไม่นำแล้วอีกอย่างต้องเห็นเลยว่าปัญหาที่ความรุนแรงเขาเจอไม่ใช่พฤติกรรมส่วนตัวไม่ใช่เรื่องสองคนไม่ใช่เรื่องครอบครัวนี้แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างระบบต่างๆต่างๆที่มันเอื้อให้เกิดความรุนแรงเอื้อให้เกิดใช้อำนาจผิดๆพี่คิดว่า4ฐานเนี่ยสำคัญมากจากนั้นก็จะนำไปสู่ชุดของทักษะวิธีการและเทคนิค
ค่ะ
ว่าทำไมเราต้องฟังก็ต้องฟังสิฟังเสียงคนที่ไม่มีใครเคารพเสียงเขาไม่มีใครเห็นตัวตนเขาเพราะนั้นการฟังถึงเป็นฐานแรก แล้วฟังด้วยความเคารพแล้วฟังด้วยความชื่นชมว่าโอ้โหเขาผ่านมาได้ยังไง จากนั้นฟังเสร็จก็ต้องบอกเรื่องความรุนแรงที่เขาเจอ เพราะว่าโรงเรียนก็ไม่เคยสอนนี่คือความรุนแรงศาสนาก็ไม่เคยสอนศาสนายังสอนทับอีกว่าสอนผิดๆได้ว่าเป็นกรรมชาติที่แล้วผัวเลยตีอย่างเงี้ย มีอยู่หนึ่งเรื่องที่สำคัญ พี่ไม่รู้ใช้ยังไงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า deconstruct หรือถอนความคิดความเชื่อฝังหัว คือการรื้อถอนความคิดความเชื่อเรื่องเพศ
อืม
หรือเรื่องครอบครัวสมบูรณ์ ถ้าผู้หญิงต้องการหย่า
ค่ะ
เขาจะบอกว่าอาจารย์หนูคิดจะหย่าแต่จะรอให้ลูกโตเข้ามหาลัย เพราะไม่งั้นลูกจะเป็นปมด้อย พี่บอกนี่เป็นความเชื่อผิดๆนะ
อืม
เพราะว่ามันมาจากความเชื่อของวัฒนธรรมไทย ระบบชายเพียงที่ต้องการให้ผู้หญิงอยู่กับความรุนแรง เพื่อจะรักษาสถาบันครอบครัว เพราะสังคมไทยมันสร้างความหมายของครอบครัวสมบูรณ์ พ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะถูกเรียกร้องให้เสียสละ เขาจะบอกว่าแล้วจะทำให้ครอบครัวแตกแยก ไม่ค่ะ
อืม
ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับสามีพ่อเขาทำร้ายคุณ เพราะผู้หญิงบอกว่ามันจะทำให้ลูกไม่มีพ่อ อ๋อลูกคุณก็มีพ่อตราบใดที่พ่อเขามีชีวิตอยู่
อืม
แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือความสัมพันธ์ว่าคุณกับเขา และคุณเนี่ยลุกขึ้นมาปกป้องชีวิตคุณ
อืม
และพี่ก็จะบอกอธิบาย ปัญหาหรือผลกระทบที่เกิดกับเด็กที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่พ่อใช้ความรุนแรงกับแม่ ซึ่งก็ทำวิจัยมามันเยอะมาก
อืม
เด็กจะรู้สึกแย่ที่ช่วยแม่ไม่ได้ เด็กจะหนีออกจากบ้าน เด็กจะมีอาการทางกาย ซึ่งพี่เป็นนะ อาการทรมาพอเราเห็นความแรงต่อหน้าเราช่วยไม่ได้
อืม
แล้วเขาต้องทำงานวิจัยผลกระทบอันนี้เพื่อไปยันกับความคิดความเชื่อผิดผิดพี่บอกว่าถ้าหย่าแล้วเด็กจะมีปัญหา
อืม
พี่จะบอกเลย
อืม
พี่ผิดคนหนึ่งที่ต้องการให้แม่เลิก ให้แม่หย่า
อืม
แต่แม่บอกว่าแม่ยากจนแม่จะหนีไปไหนล่ะ ขนาดหนีไปอยู่ท้ายหมู่บ้านพ่อยังตามไปทุบตี
อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณหย่าก็คือปกป้องชีวิตคุณ
อืม
และปกป้องสุขภาพจิตสุขภาพกายของลูก แต่ผู้หญิงที่บอกว่าแต่เขาก็ขอโทษหนูไม่มีเรื่องลูกนะ
ค่ะ
แต่เขาก็รักหนูนะคะพี่บอกว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขาพูดว่ารักคุณ แต่เขาไม่เคยช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน คอนโดนี่ก็เป็นของคุณ อะไรก็เป็นของใช่เขาพูดรักคุณ แต่เขานอกใจคุณ ใช่เขาพูดเรื่องรักคุณ แต่เขาบอกให้คุณเลิกคบกับเพื่อนรักของคุณ
อืม
เขาควบคุมชีวิตคุณทุกด้าน
อืม
พี่คิดว่าเขาทำร้ายคุณ เพราะนั้น
อืม
deconstruct เรื่องเหล่านี้มันจะช่วยให้เขาตื่นรู้ อ๋อ เขาอยู่กับความรุนแรง
อืม
เขาอยู่กับคนใช้ความรุนแรง และเราต้องพูดบ่อยๆ
อืม
พอออกจากไป เพื่อนก็บอกว่าแกเขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย แกยอมเขาเถอะอย่างเงี้ย เพราะนั้นคำพูด deconstruct เนี่ยสำคัญมาก
อืม
เพราะสิ่งแวดล้อมทั่วตัวเนี่ยทั่วรอบตัวเขายังพูดคำพูดซ้ำๆที่ทำให้เขากลับไปอยู่กับความรุนแรงแบบเดิมค่ะ
อืม
จากนั้นเนี่ย ก็ต้อง เชื่อมั่นว่าเขาพยายามออกจากปัญหานี้
อืม
แต่ว่าแหล่งอำนาจไม่พอไม่มีระบบช่วยเหลือทั้งจากสังคมรู้จักคนรอบข้างจากครอบครัว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันถึงมีที่มาที่ไปที่ทำไมต้องบอกอำนาจภายในเขา และผู้หญิงหลายคนพี่จะบอกว่าคุณเป็นผู้นำครอบครัวเขาจะทำไงคุณเป็นผู้นำครอบครัวคุณหาเลี้ยงแล้วคุณเลี้ยงผัวคุณด้วยซ้ำซึ่งปกติผู้หญิงไม่ได้ยินเลย
อืม
แล้วคุณมีความคิดสร้างสรรค์คุณเข้มแข็งแล้วคุณชัดมากต้องบอกอำนาจภายในเพราะไม่มีใครบอกเขามีแต่คนตำหนินะคะ ทีนี้ทักษะที่พี่จะใช้แต่จะใช้น้อย
อืม
ก็คือการตั้งคำถามถ้าพี่เห็นว่าบางเรื่องเนี่ยเขายังไม่ชัดเจน
อืม
หรือเขาไม่พูดความรู้สึก
อืม
พี่ก็จะถามว่า ช่วยบอกได้ไหมตอนนั้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกไงบ้าง
อืมค่ะ
ถามความรู้สึกเพราะคนส่วนใหญ่จะไม่พูดความรู้สึก
อาๆค่ะ
จะเป็นคำถามเปิดหมดเลย นะแล้วนอกจากผลกระทบเรื่องนั้นมันมีผลกระทบเรื่องอื่นอีกไหม
อืม
ให้เขาได้ทบทวนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามมันจะอยู่ช่วงท้ายๆและสำหรับพี่เนี่ย
ค่ะ
เมื่อใดที่พี่ระบุความรู้สึก
อืม
ที่เกิดจากความแรงสำหรับพี่นั่นคือการเริ่มต้นเยียวยา
อืม
จิตใจ
อืม
แล้วเขาจะพูดความรู้สึกมากขึ้น ตอนนั้นทั้งโกรธทั้งกลัวและรู้สึกอายค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
และหน้าตาเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
นั่นนี่การเยียวยาจิตใจก็คือการระบุความรู้สึกทางทุกข์ทางใจที่เป็นผลจากความรุนแรง
อืม อืม
และจากนั้นก็พูดว่าแล้วมันทำให้ชีวิตคุณเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ใช้บางที 45 นาทีมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เขาเจอยาวนาน
อืม อืม
หรือว่ามันรุนแรงมากและหลังจากนั้นไม่รับการเยียวยาช่วยเหลือเลยนะ
อืม
ถามเพื่อให้เขามั่นใจวิธีการที่เขาจะออกจากความทุกข์จะออกจากความรุนแรง
อืม
ว่ามันจะไม่ทำให้ชีวิตเขาแย่ลง พี่ไม่ได้ถามเพื่อจะแนะนำ พี่ถามเพื่อให้เขาเช็คตัวเอง สุดท้ายพี่จะบอกว่าฟังดูเหมือนว่าตอนนี้ คุณรู้สึกมันไม่เป็นธรรม ลองมาดูซิว่าคุณจะหาแหล่งอำนาจอะไรเพิ่ม คุณจะไปแจ้งตำรวจรอบนี้ถ้าคุณไปคนเดียวเขาอาจจะไม่แจ้งคุณคิดว่าคุณจะหาใครไปหลายคนจะบอกเลย
อืม
จะเอาเพื่อนที่เป็นข้าราชการไปด้วยอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ
อืมอืมอืม
ข้อสุดท้ายที่พี่จะทำก็คือแนะนำข้อมูลทั้งหมด
อืม
เพื่อให้เขามั่นใจ
อืม
ว่าเขามีข้อมูลรอบด้านเลยแล้วมันทำให้เขาตัดสินใจ เทคนิคทั้งหมดเขาเรียกคือการ empower เพื่อให้เขาแก้ปัญหาเอง ไม่ใช่ถามไม่ใช่เป็นกระบวนการ ฟังหรือกระบวนการปรึกษาเพื่อจะแก้ปัญหาแทนเขาหรือโน้มน้าวหรือกดดันให้เขาแก้ปัญหาตามเรา
ค่ะ
สิ่งที่พี่จะทำเพื่อจะโน้มน้าวก็คืออันเดียวผู้ชายเริ่ม
อืม
โดดเดี่ยวเขาด้วยการห้ามพูดกับพ่อแม่คุมโทรศัพท์พูดกับใครก็ไม่ได้แล้วชีวิตเขาเสี่ยงที่จะถูกฆ่าตาย พี่จะบอกเลยว่าชีวิตคุณไม่ปลอดภัยชีวิตคุณไม่ปลอดภัย และพี่ก็จะบอกพี่เคยเจอเคสนี้ว่าวันหนึ่งเขาเสียชีวิต
อืม
พี่คิดว่าชีวิตคุณไม่ปลอดภัย พี่ก็จะให้ข้อมูลเรื่องทนายความ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าลูกล่ะคะ พี่คิดว่า ถ้าคุณ เอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อนเพราะดูว่าสามีคุณไม่ได้ทำร้ายลูกอาจจะเอาเป็นตัวประกันอะไรเงี้ยพี่ก็จะให้ข้อมูลเรื่องการวางแผนความปลอดภัยถ้าจะออกจากบ้านนั้น เขาจะย้ายไปที่ไหนเบอร์โทรศัพท์ซึ่งมันมีชุดความรู้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่จะโน้มน้าว เมื่อชีวิตเขาไม่ปลอดภัย
อืม
หรือวิธีการเยียวยาทรมาของเขามันจะทำให้อาการทรมาเขาหนักขึ้น
อืม
แต่พี่แกบอกว่าฟังดูมันว่าเมื่อคุณใช้สารเสพติดเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม
อืมอืม
พี่ก็จะยกตัวอย่างคนที่พี่เคยทำงาน พอเขาเลิกใช้สารเสพติดเขาใช้วิธีดีขึ้นเพื่อจะชี้ตัวอย่างให้เขาเห็นนั่นเอง
ค่ะ
ว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่าและทำให้อาการทรมาเขาเนี่ยมันเยียวยาได้เร็วขึ้นทำให้เขาสามารถควบคุมชีวิตมาทำงานมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้
ค่ะ ทีนี้เวลาที่มีการปรึกษาแบบนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถแก้ปัญหาได้ในการพบปะกันครั้งเดียวไหมคะหรือว่ามันกระบวนการแบบนี้มันต้องต่อเนื่อง
ถ้าปัญหาเขาไม่หนัก30 นาที45 นาทีรู้เลย ที่มันยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ถูกสามีทำร้ายและมีลูก
อืม
นะ บางคนเป็นเรื่องไม่มีลูกแต่พ่อแม่ไม่ให้หย่าเพราะเสียหน้าเสียตาแต่หลายคนมันก็จะไปถูกกลืนด้วยละครน้ำเน่าอ่ะขนาดพระเอกเนี่ยมันข่มขืนนางเอกในที่สุดก็จบด้วยความรักและมีลูกด้วยกันเนี่ยความรุนแรงมันถูกทำให้เป็นเรื่องโรแมนติก
อืม
ซึ่งอันนี้หนักมากในสังคมไทยและถ้าผู้หญิงเหล่านี้เสพตลอดเวลาเขาจะเชื่อตามนั้น
อืม
ในขณะที่ชีวิตมีอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้สำหรับพี่ยากพี่ก็ย้ำอะแต่เขาใช้ความรุนแรงกับคุณย้ำคือการบอกเขาว่าชีวิตเขาเป็นอันตราย
อืม
พี่ไม่สามารถจะบอกให้เขาเลิกกับแฟนได้
อืม
ไม่ใช่ประเด็นพี่
อืม
ถ้าพี่รู้ว่าเขาอาจจะ ถูกฆาตกรรม พี่จะให้เบอร์โทรศัพท์ตำรวจที่พี่รู้จักที่พี่ฝึกอบรมพี่จะให้เบอร์ตัวเองแล้วบอกว่า
อืม
เมื่อใดที่ต้องการมาเจอพี่หรือโทรศัพท์มาคุยพี่ยินดีรับฟังเพราะเรื่องคุณสำคัญ
อืม
ม้วนเดียวไม่จบค่ะไม่มีทางถ้าความรุนแรงนั้นเนี่ย
อืม
ยังออกจากสถานการณ์นั้นไม่ได้หรืออยากจะออกแต่ระบบช่วยเหลือไม่มี
อืม
หรืออาการทรมาหนักมาก แล้วพยายามฆ่าตัวตาย3กรณีเนี่ยอย่าให้ม้วนเดียวจบไม่มีทางจบเพราะความทุกข์ของเขามันยาวนานและผลกระทบมันยาวและความแรงก็ยังอยู่ตรงหน้าและชีวิตยังไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืม แล้ววิธีการช่วยเหลือแบบเนี้ยนะคะที่พูดกันมาเนี่ย มันใช้เฉพาะกับปัญหาความรุนแรงไหมหรือว่ามันสามารถจะไปใช้ในลักษณะกับปัญหาอื่นๆได้
พี่ใช้กับทุกปัญหาเลย
อืม
คนทะเลาะกันต้องออกจากงานต้องติดหนี้ทุกอันเป็นความทุกข์หมดเลย
อืม
แต่ว่าจะไม่โยงเรื่องระบบสังคมแต่ใช้เทคนิคเหมือนเดิมก็คือฟังเขาระบุว่าปัญหาเขาคืออะไรส่งผลไงวิธีแก้เขาเป็นยังไงทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ามันคือมาจากฐานความเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพมีความสามารถและตอนนี้เจอวิกฤตเป็นหนี้ แล้วไม่สามารถจะพูดกับใครเช่นผู้ชายหลายคนเนี่ยพอเจอวิกฤตเป็นหนี้ก็ฆ่าครอบครัวก่อนและฆ่าตัวเองตายเพราะว่าความล้มเหลวมันไม่ได้พี่ก็จะบอกฟังดูว่าคุณถูกหล่อหลอมความเชื่อว่าเป็นผู้ชายคุณล้มเหลวไม่ได้แล้วคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณก็เลยจะใช้วิธีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธี empowerment เนี่ยโดยเฉพาะ3เทคนิคฟังระบุปัญหาผลกระทบบอกความรู้สึกทุกข์บอกอำนาจภายในเขาอันนี้ช่วยได้กับความทุกข์ทุกรูปแบบค่ะ